ไปเที่ยวไหนมาคะ น้ำมนต์ น้ำมนต์ อืม อ่ะอ่ะไปไหน เจ็บ
เจ็บอะไร
ดังกุกเมื่อกี้
แข้งกระแทก
อืม
แล้วมันเล่นของมันเองอ่ะ
อันน้ำมนต์
ไม่เจ็บหรอกไม่เจ็บหรอก
อันเหรอใครลูก
พอดู
นะ
พอดู
คะ ไหนใครสองเดือนกว่าแล้วนะ สองเดือนกับอีกกี่วันเนี่ย สองเดือนอีกกี่วันเนี่ย สองเดือนกับอีกหนึ่งอาทิตย์ กากา ยิ้มเก่งเก่งเลยค่ะใครยิ้มเก่งเก่งอะลูก ค่ะ น้ำมนต์เหรออยู่ตรงเนี้ยนะอยู่ตรงนี้คุยใคร หืม หืมหืมโอ้ฮ่าฮ่าโอ้ฮ่าฮ่า กุ้งกิ้ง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 
หนิงดาหนิงดา
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งค่ะ ค่ะ อืมหืมอืมหืม อืมหืม ไม่คุยละ คุยป่ะลูกหืมหืม หืม คุยเปล่า คุยกันไหม คุยกันไหมคุยกันไหม